สวัสดี พาเด็กมาเอามะม่วง เออ เด็ดหัก ค่อยๆ เออ ใส่ป้าย น้องบิ๊ก อันนี้น้องบิ๊ก พี่เว้นขึ้นแล้ว พี่เว้นลงละ นี่ได้มะม่วง มะม่วงไปฝากทวด โอ้ ก็ดูว่ามันแก่แล้ว มันแก่ก็เก็บ เยอะอยู่ ก็มีนะ ก็โอเค โอเคค่ะ นี่น้องบิ๊ก น้องบิ๊กระวังด้วยนะครับ เอาบันไดมาจากบ้านเรา อ่ะ บิ๊กดู บิ๊กดูให้เรียบร้อย เซเว่นมาสังเกตการณ์
ขวา หน้าขวา ขวา
เซเว่นมาสังเกตการณ์ดูก่อน โอเค ช่วยน้องดูเว้นครับ นี่เดี๋ยวจะส่งผู้รู้ละ เซเว่นครับ หันหน้าหน่อย
วิ่งอยู่แถวเนี้ย
เว้นครับ เดี๋ยวจะกลับโรงเรียนแล้วนะ โอเคไหมครับผม โอเคไหม นับวัน <laughs> ตั้งใจเรียนเด้อ ผมก็ยังไม่ได้ตัดเลย